จีนส่งสัญญาณไม่รีบกระตุ้นเศรษฐกิจ อูเอดะเผยไม่รีบขึ้นดอกเบี้ย รัสเซียจะส่งออกก๊าซไปยังยุโรปต่อไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2567 พบกับผมเต้วสวัสดิ์วรเสรีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ปิดการเกือบหมดนะฮะในวันหยุดคริสต์มาสนะครับ ที่เปิดจะมีญี่ปุ่นนะครับ บวกขึ้นมา 0.24% CSI 300 ขึ้นมา 0.05 หุ้นไทยขึ้นมา 0.44 นะครับ กลับมาเกิน 1,400 ได้แล้วนะครับ เวียดนามฮะขึ้นมา 1.45% นะครับ ทองคำปิดลบ 0.08 นะครับ WTI น้ำมันดิบขึ้นมา 0.21% นะครับ ส่วนด้านขวาครับเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับก็เมื่อวานไม่มีตัวเลขสำคัญสำคัญออกมาเลยนะครับนอกจากวันหยุดคริสต์มาสแทบจะทุกที่นะครับ มีแค่ฝั่งของเอเชียบางที่ที่ยังเปิดทำการตามปกตินะครับสำหรับข่าวแรกนะครับ ก็คือเรื่องของตัวจีนนะครับ จีนส่งสัญญาณไม่รีบกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะก็เมื่อวานรัฐบาลธนาคารกลางจีนนะยังคงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ถอนเงินสดแท่งสีฟ้านะเอาออกจาก MLF เยอะมากๆนะครับ ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าจีนจะอดทนรอให้มันเกิดสงครามการค้าก่อนแล้วค่อยกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ผ่านทางนโยบายการเงินนะครับ ก็เลยทำให้ อย่างที่เราบอกนะว่าจีนรอว่าทรัมป์มาแล้วทรัมป์จะเล่นเรื่องนี้กันหนักแค่ไหนก่อนแล้วผลแค่ไหนแล้วจีนถึงจะตอบโต้ ซึ่งการที่จีนยังเก็บกระสุนแบบนี้มันสะท้อนว่าจีนเองก็ไม่ได้มีเครื่องมือในการตอบโต้ทรัมป์สักเท่าไหร่คือต้องเก็บเอาไว้กระตุ้นเศรษฐกิจแต่ไม่ได้มีอะไรมาตอบโต้อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสำหรับตัวจีนนะครับดึงเงินออกจาก MLF เยอะมากๆนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้จีนจะสัญญาว่าจะใช้นโยบายต่างๆลดดอกเบี้ยมีรูมให้ลดดอกเบี้ยได้อีกนะครับว่าก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ออกมาเมื่อวานก็มีการลดขั้นตอนการอนุมัติสำหรับรัฐบาลท้องถิ่นในการออก Special Bond นะฮะก็สามารถเอาบอนด์ออกมาแล้วไปใช้ในโครงการที่ไม่สร้างผลตอบแทนได้มากขึ้นนะครับ เช่นเรื่องของตัวอาคารรัฐบาลสิ่งก่อสร้างไม่จำเป็นนะครับ ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำทุกทางแหละกระตุ้นยังไงก็ได้ ขอให้ตัวเลขตัวสุดท้ายมันมา แต่ว่ากระตุ้นแล้วมีประสิทธิภาพสร้างรายได้ สร้างกำไรสร้าง productivity หรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงก็คือเอา เอาคำ bottom line ให้มันได้เฉยๆนะครับ ก็ สะท้อนว่าจีนเองก็ประสบปัญหากับตัวของ demand ในประเทศที่ค่อนข้างอ่อนแอสุดๆนะครับก่อนหน้านี้จีนต้องการควบคุมไม่ให้รัฐบาลก่อหนี้นะครับตอนนี้บอกว่าเอาไปเลยนะก่อหนี้กันให้เต็มที่นะครับ โครงการจะขาดทุนก็ช่างมันนะฮะ ก็แทบจะบอกว่ามัน ไม่ค่อยมี หนทางสักเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่เราเล่าครับตัวจีนอย่าไปฟังคำสัญญานะให้ฟังสิ่งที่ รัฐบาล action จริงๆมากกว่านะครับซึ่งจากวันนี้เห็นแล้วว่าจีนไม่ได้มี room สักเท่าไหร่นะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับก็ เป็นของคุณอูเอดะนะครับผู้ว่า BOJ นะเมื่อวานออกมาส่งสัญญาณว่าเขาเองก็ไม่ได้รีบขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็ ใช้ ท่าทีที่ค่อนข้างระมัดระวังเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการติดตามความเสี่ยงและ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ นะครับอันนี้อาจจะดอกจันไว้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับแกจะพูดเรื่องนี้บ่อยๆนะครับ แม้เขาเองก็ได้บอกว่าเขาก็รับทราบถึงดอกเบี้ยตอนนี้มันต่ำมากๆนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าเขาก็กลัวเงินเฟ้อด้วยก็เลยเหมือนอย่างที่ผมเล่าทุกทีนะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยมันเจอ2ด้านฮะเงินเฟ้อมาดอกเบี้ยต้องขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าขึ้นดอกเบี้ยเศรษฐกิจมันก็ยังโตไม่เต็มที่ ถ้าขึ้นดอกเบี้ยเศรษฐกิจก็พังอีกมันเหมือน BOJ อยู่ในภาวะที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่สุดท้ายถ้าเงินเฟ้อมายังไงก็ต้องขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามัวแต่ยื้อการขึ้นดอกเบี้ยมันจะไม่ได้ขึ้นครั้งละ10 bip 15 bip มันจะขึ้นครั้งละ25 bip นะครับเพราะว่ามันยื้อมานานเงินเฟ้อเวลามันขึ้น overshoot ไปเยอะๆฮะมันจะเอาลงค่อนข้างยากนะครับหลังจากแกพูดเสร็จค่าเงินเยนก็อ่อนค่า ขึ้น นะขึ้นมาเรียบร้อยแต่ ไปแตะ160แล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ตลาดนะครับมีการปรับคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยใหม่ เดือนมกราคมตลาดให้โอกาสไว้ที่ 46% นะไม่ถึงครึ่งแล้วไปให้โอกาสการขึ้นดอกเบี้ย ในเดือนมีนาคมแทนนะเป็น 82% นะครับก็ถอยไปเรื่อยๆ นะครับก็เดี๋ยวดูกันต่อฮะว่า BOJ จะยื้อไว้ ได้นานแค่ไหนนะครับรอบล่าสุดที่ยื้อก็เกิด lost decade นะครับอสังหาฟองสบู่แตกตลาดหุ้นฟองสบู่แตกตอนนี้ก็ค่าเงินเยนนี่อ่อนสุดๆนะครับ ตัวเงินเฟ้อฮะของญี่ปุ่นมันเกิน target มา แทบจะ ครบ2ปีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ดอกเบี้ยยังไงก็ต้องขึ้นนะฮะ แล้วก็หลังๆเร่งตัวขึ้นด้วยจะไปแตะเลข3เจออีกปัญหาฮะดอกเงินเฟ้อขึ้นปรากฏว่า คน เริ่มรู้สึกว่าของแพงญี่ปุ่นเป็นคนที่เก็บตังค์เก่งของมันแพงนี่ก็ไม่ใช้จ่ายการบริโภคก็เลยเริ่มทรุด ดังนั้นมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกอันหนึ่งนะครับก็ ดูกันต่อฮะน่าจะต้องขึ้นแหละเมื่อไหร่เท่านั้นเองขึ้นเมื่อไหร่ก็หุ้นอาจจะร่วงเมื่อนั้นนะครับ ข่าวสุดท้ายฮะก็จริงๆยุโรปกับรัสเซียจะมีข้อตกลงการส่งก๊าซกันช่วงที่มันเกิดสงครามมันจะหมดอายุเร็วนี้นะครับ ก็สุดท้ายก็จะมีข่าวออกมาว่ารัสเซียเองก็พร้อมที่จะส่งก๊าซออกไปทางยุโรปต่อไปนะครับผ่านเส้นทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นยูเครนเติร์กสตรีมหรือเรือก็ตามนะครับ ก็หลักๆตัวของก๊าซรัสเซียมันมีความน่าดึงดูดเพราะว่าราคามันถูกการขนส่งมันง่ายมันผ่านท่อวิ่งมาปุ๊บก็ถึงแล้วถ้ามาจากอเมริกามันต้องผ่านเรือที่วิ่งค่อนข้างนานและ cost ก็จะแพงกว่า นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวดูกันต่อฮะน่าจะคุยกันได้แหละเพราะว่าถ้าไม่เอาก๊าซ จากรัสเซียไปยุโรปต้องไปสั่งอเมริกา มากขึ้นก็แพงขึ้นนะครับแล้วก็ รัสเซียเองก็อยากขายเพราะว่ามันเป็นแหล่งรายได้หลัก ของรัสเซียอยู่แล้วก๊าซกับน้ำมัน2ที่นะครับก็ถ้าไม่ขายให้ยุโรปไม่รู้จะขายให้ใครเหมือนกันนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรทรัมป์มาทรัมป์น่าจะบังคับให้ยูเครน ไปสงบศึกกับยุโรปนะฮะก็ทรัมป์มารับตำแหน่งปีหน้านะครับก็น่าจะจบเรื่องของตัวสงครามใน ฝั่งของรัสเซียยูเครนได้นะครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้ครับน่าจะเป็นเทปสุดท้ายแล้วก่อนที่จะ พบกันอีกทีนึงหลังปีใหม่นะครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรหุ้นน่าจะบวก ต้อนรับซานต้าแรลลี่กันได้ช่วงสิ้นปีนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ